สอบถามเรื่องนี้กับบุคคลที่ถูกอ้างถึงศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์พวงวรินทร์อาจารย์หมอได้แนะนำให้กินโกโก้จริงไหมครับ
ก็จริงครับ เราได้ทดลองกับตัวเองแล้ว แล้วก็มีงานวิจัยรองรับในประเทศอังกฤษของมหาวิทยาลัยเรดดิ้งพบว่ากลุ่มที่กินโกโก้วันละครั้ง1,000มิลลิกรัม ซึ่งเท่ากับ 2 ช้อนโต๊ะนะไม่ใช่2ช้อนชาสมองที่จะมี bright up ขึ้นมา พอเห็นปุ๊บทดลองตัวเองดูภายใน 2 เดือนมันเริ่มเปลี่ยนความคิดเรา sharp ขึ้น
ผมเดินทางไปสอบถามจากอาจารย์ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยืนยันประโยชน์ของโกโก้
คือในโกโก้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ มีโพลีฟีนอลซึ่งเรารู้ว่าเขาเป็น antioxidant ช่วยต่อต้านมะเร็ง ช่วยลดออกซิเดชันที่เกิดจากความเครียดในชีวิตประจำวัน
โกโก้นั้นมีส่วนประกอบของ Active Ingredient 700 กว่าชนิด ฟลาโวนอยด์ทำให้เซลล์สมองทำงานดีขึ้น หลั่งสารเคมีที่มีประโยชน์ เอนโดรฟิน โดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข แต่เซโรโทนินทำให้เราไม่ซึมเศร้า การทำงานของเซลล์สมองมันต้องอาศัยสารพวกนี้ ถ้าไม่มีสารพวกนี้นะสมองมันก็เฉื่อย
จากผลโกโก้ผ่านกรรมวิธีจนแยกออกมาได้เป็นเนยโกโก้และผงโกโก้แบบนี้ก่อนจะใช้แปรรูป